ในจังหวัดสกลนครมีคนพิการอยู่มากกว่า 38,000 คน และยังมีอีกมากมายในภาคอีสานที่ยังไม่มีโอกาสเข้าถึงการจ้างงาน
เพราะหลายคนยังต้องอยู่บ้าน เพื่อดูแลคนในครอบครัว พ่อ แม่ ลูกหลาน ยังต้องอยู่เฝ้าบ้านเฝ้านา ไม่สามารถไปทำงานไกลได้เหมือนคนอื่นเขา
โลตัส โดยบริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัด มหาชน จึงได้ร่วมกับสมาคมคนพิการภาคตะวันออก และสมาคมคนพิการจังหวัดสกลนคร เปิดโครงการฝึกอาชีพหลักสูตรช่างตัดเย็บเสื้อผ้า 600 ชั่วโมง ให้กับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ
ลูกก็ติดเตียงเนาะค่ะเนาะ ก็เกิดจากอุบัติเหตุ ผ่าสมองมาตั้งหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปี 49 บัดนี้ได้ข่าวจากสมาคมของคนพิการ เพิ่นสิเอาจักรมาให้ ดิฉันก็ได้ดีใจที่ได้โครงการนี้มา อยากได้ฝึกอาชีพค่ะ เพราะว่าอยากได้มาเป็นอาชีพของคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการนะ บ่มีรายได้หยังก็เลยอยากได้ เพราะว่าจะได้อันจักรไปเย็บหันเย็บนี่พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำให้ลูก
ขอขอบคุณโลตัส บริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัด มหาชนค่ะ
เบี้ยเลี้ยงมีให้วันละ300 มีข้าวให้กินสามมื้อ อาหารว่างสองมื้อ อุปกรณ์ก็มีเตรียมให้ครบ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมรนรศาสตร์นะครับ นายกสมาคมคนพิการจังหวัดสกลนครนะครับ ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับ โลตัสบริษัท CP แอคต้าจำกัดมหาชน ที่ได้นำโครงการดีๆ มาให้กับคนพิการชาวสกลนครของเรานะครับ และขอขอบคุณสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่นำโครงการดีๆ มาให้เราคือนะครับ โครงการช่างเย็บผ้า 600 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะทำให้คนพิการชาวสกลนครนะครับของเรานะครับ ได้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ และเป็นการต่อยอดให้เป็นอาชีพหลักต่อไปนะครับ ซึ่งผมนายสมรนรสารนะครับ นายกสมาคมคนพิการจังหวัดสกลนครนะครับ ขอเป็นตัวแทนคนพิการจังหวัดสกลนคร ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่นำโครงการดีๆ มาให้กับคนพิการชาวจังหวัดสกลนครของเราครับ ขอบคุณมากครับผม
พอจบแล้วก็ได้จักรเย็บผ้าแบบอุตสาหกรรมจูกิกลับบ้าน เริ่มต้นอาชีพที่บ้าน ไม่ต้องทิ้งลูกทิ้งหลาน
จากคนที่ไม่มีใครจ้าง กลายเป็นคนมีอาชีพ มีรายได้ มีศักดิ์ศรี ได้อยู่บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบังออนโสดาครูผู้สอนฝึกอบรมตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้นนะคะ ที่จังหวัดสกลนคร ความเป็นไปเป็นมาที่ได้มาอยู่ที่นี่คือ สมาคมคนพิการภาคตะวันออกค่ะ โดยนายกสมาคมคือดร.ณรงค์ไปวันเสาร์นะคะ ที่ส่งให้ออนมาเป็นวิทยากรถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่คนพิการและก็ผู้ดูแลคนพิการค่ะ เป้าหมายนะคะ ทีมวิทยากรของเราที่ถูกส่งมาจากภาคตะวันออกนะคะ เป้าหมายของเราคือถ่ายทอดวิชาจบหลักสูตรใน 6 เดือนแก่ผู้พิการและผู้ดูแลผู้พิการเนี่ยคืออยากให้เขามีรายได้เพื่อเอาไปเลี้ยงครอบครัวแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก แม้กระทั่งคนที่เป็นคนพิการเองเราก็อยากให้เขามีรายได้ในจุดนี้ เพราะว่าของเราเป็นการตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้นก็จริง แต่ทีมวิทยากรทั้ง3ท่านนี่สอนเต็มที่เลยค่ะ ถ่ายทอดทุกอย่างที่ทุกคนอยากเป็นอยากได้นะคะ ก็อยากให้เห็นคนพิการเนี่ยเท่าเทียมกัน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่คนพิการเองที่ไม่กล้าเข้าสู่ร่วมในสังคมปกติ คนพิการกับคนปกติเขาจะชอบมองว่าคนพิการด้อยค่า แต่ตอนนี้อยากให้คนพิการเปลี่ยนว่าเราก็คนคนหนึ่ง คนปกติก็คนคนหนึ่งค่ะ
ขอขอบคุณโลตัสที่เห็นค่าของความพยายาม และให้โอกาสกับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้
บริษัทไหนที่ยังจ้างงานคนพิการไม่ครบ การฝึกอาชีพก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ทั้งถูกกฎหมายและได้ทำดีเพื่อสังคม ได้ CSR ที่จับต้องได้ ได้รอยยิ้มที่จริงใจ สนใจร่วมโครงการติดต่อสมาคมคนพิการภาคตะวันออก โทร 081-669-1111
เพราะคนพิการ
เพราะคนพิการ
ก็อยากมีโอกาสได้ลุกขึ้นสู้ด้วยศักดิ์ศรีที่เขามี
ก็อยากมีโอกาสได้ลุกขึ้นสู้ด้วยศักดิ์ศรีที่เขามี